กระเด็นเลยครับบางทีเนี่ย แล้วมันจะกระเด้งนะมาทางซ้ายมั่งขวามั่ง เนี่ย เราก็ต้องปล่อยโล่งนะ ปล่อยมันเด้งไป ทีเด้งมันเด้งนิดเดียว แต่บางทีเด้งแล้วมันไปติดบล็อกอะไรอย่างเงี้ยก็ อันนี้จุดข้างบน ก็ได้แล้วครับ ก็ปรับ สี ยิงแบบไม่ต้องกดสองปุ่ม เอาแบบ พอดีวางได้ถึง9หรือ8เนี่ยมันจะสวย คือลูกอ่ะมันจะจุดช้ามากมันจะ ลูกลงปั๊บยิงปุ๊บเลยไกล อันนี้เนื้อที่ประมาณนี้อันนี้ก็วางได้อีกแล้วนะตอนนี้ผมเคยวาง มันแปด ได้แล้วข้างหลัง ขอตรง มา แล้วก็ทำกระแสไฟวน เอาปรับแค่2พอนะใครปรับมันใส่ขึ้นยากมาก อันนี้ก็ ตีแล้วทำลายครับ อันนี้ช้ากว่าหน่อย ช้าก็ดีแล้ว ก็ได้เป็นนี้นะ ช้าก็ เป็นช้า แบบมัน วิ่ง ตัดแค่นี้ อันนี้ผมช้าได้ ตึบตึบตึบ ก็ กดปั๊มก็ ครั้งแรกก็ใส่เยอะหน่อย เอ้ยผมลืมบอกไปว่าไอเนี่ยมันต้องกั้นลูกนะครับ ไม่งั้นมันจะปั๊มยาวไป13บล็อกนะ ต้องกั้นลูกกั้นด้วยไอ หินไอนี่กับ ออกซิเดียนคือ หินอันนี้นะครับเอ้ย จะมี2หินนี้นะครับ ที่ตัวนี้มันดันไม่ได้ เนี่ยครับมันจะดันไม่ได้ กับหินนี้ หรือมีอีกหินก็ไม่รู้นะครับ นะครับปกติ ดันได้ เนี่ยมันจะดันไม่ได้นะครับเพราะมันหนัก หรือมีอีกหินก็ไม่รู้นะ ก็ มันจะมีหิน obsidian กับหิน ไอเนี่ยครับเนี่ยสองหินนี้ นี่ครับมันจะ หนักหน่อย มันจะดันไม่ได้แล้วก็ไม่รับผลของระเบิด ระเบิดมาเท่าไหร่มันก็ไม่แตก ขุดเท่าไหร่ก็พังเอ้ยไม่พัง ยกเว้นไอหิน obsidian เนี่ยมันจะพัง แต่หินไอเนี่ยมันไอเนี่ยไม่พังเลย ครับแล้วก็ทดลองยิงนะ ดูว่าจะได้เปล่า กดลูกเต็มละ เดี๋ยวปล่อยโล่งหนึ่งช่อง โล่งตรงนี้ไว้ ชนวนสองลูกนี่ไอ้นี่ดันมาหนึ่ง ก็ครบแล้ว แล้วก็ลองยิงอันนี้ปุ่มยิงอันนี้ปุ่มกดอันนี้ปั๊มอัตโนมัติ ยิงแล้วก็จะดันปึ๊บปึ๊บ เอ้ยไม่ได้ เยอะไม่ใช่ ก็ ลองเอาไปใช้ดูนะ กดไม่ได้แล้ว ข้างล่างนี่ก็ต้องใส่หินไอ้นี่ด้วยนะครับถ้าไม่ใส่มันก็จะยาวเฟ้ย นี่ยิงก็จะปั๊มปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยหรือว่าไม่ได้วางหินไอ้นี่หินไอ้นี่ตรงเป๊ะ เฮ้ยทำไมมันสั้นกว่า ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ เนี่ยสั้นกว่า เดี๋ยวลองดู เฮ้ย มันนี่ดีกว่า หรือใช้ไฟ หรือใช้ข้างล่าง เห็นปะ